เราจะได้ไปเรายุบไปก่อน
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆไปโรงเรียนก็จะเหงาๆหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็จะวาบมาที่บ้านพี่เตยบ่อยมาก ถ้าลูกไม่อยู่มันก็จะเหงา มันบ่มีเสียง อยู่บ้านคนเดียวย่านพี่หลอกนะ ย่านท่านแม่ทัพมาเอาไปนอนน้ำ <laughs> ฉันก็เลยแบบว่าโอ๊ยไปบ้านพี่ดีกว่าย่านเขามารุกเรา <laughs> ย่านเขาเอาคนเอาพรรคพวกมารุมทำลายเบลก็เลยแบบว่าไปเล่นกับพี่เตยดีกว่าอะไรแบบนี้ <laughs> เบลมาที่บ้านพี่เตยนะทุกคนเบลก็ชอบมาเล่นกับน้องแมวน้องไข่หวานนั่นเองเบลซื้อ เขาเรียกอะไรอาหารเปียกที่มันชื่ออะไรพามี่นะทุกคน น้องชอบกินนะเนาะเวลาที่แบบมีของกินน่ะน้องจะไม่แบบว่าเล่นกับเบลแรงนะทุกคนถ้าแบบมีของกินก็จะให้เราอุ้มให้เราหอมให้เรากอดถ้ามีของกินนะแต่ว่าถ้าของกินเบิดแล้วเป็นไปหลายต่างจักว่าเป็นจังได <laughs> ไม่เข้าใจเลยก็แบบว่าพอเรานั่งป้อนน้องแบบเนี้ยน้องก็นั่งดีนะทุกคนเบลชื่นใจมากเลยที่แบบนั่งอยู่เฉยๆให้เราอุ้มให้เรากอดเงี้ยแต่ว่าแมวอะเนาะทุกคนเขาก็จะแบบว่าถ้าเขาไม่คุ้นไม่ชินกับเราอย่างเงี้ยเขาจะหงุดหงิดง่ายอะไรเงี้ยแบบตัวเบลเองเบลมาเพิ่งมาเจอน้องแมวอะตอนที่เขาโตแล้ว อย่างพี่เตยหรือป้าหรือหลานๆเนี่ยเขาเจอมาตั้งแต่เป็นเด็กไงทุกคนตั้งแต่เป็นเด็กอุ้มมาตั้งแต่เป็นเด็กมันก็จะคุ้นจะชินกันแต่สำหรับเบลเบลเพิ่งมาเจอน้องก็จะไม่คุ้นชินกับเบลสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเบลก็พยายามที่จะแบบว่าเข้าหาเพราะว่าเบลเป็นคนมักแมวมากเดี๋ยวน้องหมาที่ว่าเบลไปจองไว้อะก็จะออกลูกแล้วนะทุกคนค่ะวันนั้นอะเบลไปทำไฟตารถเบลอะมันพังใช่ไหมทุกคนเบลก็เลยไปที่ร้านซ่อมร้านที่เบลชอบไปนั่นแหละทุกคนเป็นร้านในหมู่บ้านนี้เบลก็เวลารถจักรยานพังเวลาสมัยก่อนอะคือเบลมีจักรยานใช่ไหมมันไม่มีลมหรือว่ามันโซ่มันมีปัญหาเงี้ยก็จะไปร้านที่นี่แหละเขาก็จะทำให้พอเรามีมอเตอร์ไซค์มีก็จะไปเวลามีปัญหาก็จะให้แกช่างน่ะเขาทำให้เขาทำดีดีนะทุกคนแล้วก็เป็นกันเองด้วยแล้วก็แบบว่าพอเราพูดเรื่องหมาเนี่ยพอเห็นหน้าเบลแกแบบวันนั้นแกมาซื้อส้มตำบ้านพี่เตยแกเลยบอกว่าหมามันยังไม่ออกลูกนะเดี๋ยวถ้ามันออกน่ะจะบอกแกพูดอย่างนี้แหละทุกคนแต่ว่ามันก็ขุดหลุมแล้วแหละมันไปหาที่จะคลอดลูกแล้วแหละมันคลอดเองเลยมันไม่ให้เราแบบช่วยทำคลอดเลยนะมันไปแอบคลอดที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าถ้ามันคลอดน่ะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกแกพูดอย่างนี้เลยทุกคน <laughs> เบลก็จะรอดูว่า แม่ตัวเนี้ยเขาจะได้น้องหมากี่ตัวพอพี่เตยได้ยินช่างเขาพูดแบบนั้นพี่เตยเอาแล้วยากูอีกแล้ว หาแนวมายากกูอีกแล้วพี่เตยพูดอย่างนี้ถ้าวันไหนเบลไม่ว่างหรือว่าเบลกลับบ้านมืดค่ำไงเบลก็ต้อง มีอาหารให้หมาแต่ว่าเบลพอเบลเอามาเลี้ยงแล้วเบลต้องใส่ใจเขาจริงๆเบลจะนี่นะเบลก็จะแบบว่ารักเขาเหมือนลูกนะทุกคนแต่เบลอยากได้หมาเบลไม่ชอบเบลอยากได้หมาแบบ เป็นพันขนหยิกๆก็จริงทุกคนแต่ว่า ในใจเบลเบลรู้สึกว่าเบลอยากได้หมาบ้านธรรมดาหมาธรรมดาบ้านๆเรานี่แหละสักตัวสองตัวนะทุกคนตัวเดียวว่าเอาได้จะเอาสองตัวเอาไว้เป็นเพื่อนกัน <laughs> เวลาแมวหรือว่าหมาตัวอื่นเข้ามานะลุยมันเลยลูกจัดเลยอะไรแบบนี้ <laughs> นะเราก็มีลูกสมุนเลยได้สองตัวพุ่นเนาะแต่ชื่อนะเบลตั้งไว้แล้วนะทุกคนเบลจะตั้งชื่อหมา ว่าสีนวลแล้วก็สีพันธุ์เบลคิดอย่างนี้สีพันธุ์กับสีนวลทำดูซิว่าเราจะได้หมาแบบสีที่ว่าเราต้องการไหมแล้วก็ตามชื่อหรือเปล่าถ้ามีตัวผู้แล้วก็ตัวแม่สักตัวเนาะสีนวลกับสีพันธุ์โอ้ยถ้าเป็นตัวผู้ก็ต้องหล่อถ้าเป็นตัวแม่ก็ต้องสวยคือเจ้าของคือแม่มันแหละเนาะ <laughs> นะทุกคน <laughs> เบลคุยเล่นอยู่ที่บ้านพี่เตยแล้วก็ซื้อกาแฟมากินแล้วเรียบร้อยทุกคนเบลก็กลับมาที่บ้านมาทำคลิปแล้วก็แพ็คของอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะเบลก็เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเบลก็เลยมา ขุด แปลงผักแปลงที่4ไว้ก็จะขุดหลุมไว้ก่อนยังไม่ได้แบบว่า ใส่อิฐใส่อะไรทุกคนเพราะว่าแดดแรงมากตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงแล้วเด้อทุกคนแดดแรงมากกันว่าฝนตกก็ตกค่ะถ้าว่าแดดออกก็แดดออกแบบขั้นสุดไปเลยทุกคนแล้วดินมันค่อนข้างที่จะขุดยากเดี๋ยวว่าเบลจะเอาน้ำมาใส่ไว้ก่อนแล้วค่อยจะขุดมันค่อยจะขุดง่ายเนาะทุกคนถ้ามันมีแปลงผัก ครบทุกแปลงแล้วเราทำให้มันสวยงามเราปลูกผักปลูกอะไรไปอุ้ยพื้นที่ตรงนี้มันจะเขียวชอุ่มแล้วก็ดูขอมาแบบว่า มันจะเป็นตามที่เบลคาดไว้เลยนะทุกคนแล้วเราก็มีน้องหมาและลำดับต่อไปห้ากับสิเลี้ยงไก่ปลูกเห็ดโอ้ยมีแต่แนวเห็ดโอ้ย เบลมโนไปแบบว่าสุดยอดมากแต่ว่าถามว่าทำได้ ในระยะเวลาสั้นๆไหมบอค่ะ <laughs> จินตนาการไว้แล้วแต่ว่าผุละ ปีหน้าก็น่าจะได้เลี้ยงไก่ <laughs> กะอีกสัก6 เดือนก็คงจะได้ปลูกเห็ดอะไรแบบนี้ นะทุกคนคอกไก่นี่ก็กล่าวว่าจะทำเองนะมองแล้วมองดูที่ศาลาน่ะ สมัยก่อนน่ะเบลเคยตาเบลเวลาแกจะทำศาลาทำอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเห็นนะทุกคนแกเลื่อยไม้ใช่ไหมก็จะมีแบบว่าตอกแบบนี้ทำแบบนี้ตั้งเสามันก่อนแล้วก็ทำคานมันขึ้นมาใช่ไหมตีคานมันขึ้นใส่สองทางแล้วก็ตั้งขึ้นมาอีกเป็นคานเล็กใช่ไหมก็ตั้งให้มันเป็นสามเหลี่ยมมันก็จะเป็นคอกไก่เบลมองอยู่ที่ศาลาภาพความทรงจำตอนที่ว่าเราเป็นเด็กที่เราเคยทำอะทุกคนมันเข้ามาในหัวเบลปุ๊บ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 มันต้องทำอย่างนี้ก่อนทำแบบนี้ก่อนปะโถ เราไปเรียนบัญชีทำไมอ่ะทำไมเราไม่ไปเรียนวิศวะก่อสร้าง แต่ว่าพูดถึงอ่ะสมัยนั้นน่ะ วิศวะก่อสร้างมันก็จะมีแต่ผู้ชายเรียน ถ้าผู้สาวไปเรียนมันก็สิแปลกแน่จักหน่อยเขาคือสิเรียนไปจบแล้วค่อยท้องก่อน <laughs> ถ้าแบบมีแต่ผู้ชายขนาดนั้นอ่ะเรายิ่งแบบว่าชนิดแบบว่าแรดๆอยู่ เราแบบจะไปแบบว่านั่งอยู่ในหมู่ผู้ชายไม่ได้ไปหาหลอกผู้ชายมันก็สิว่าคือมันสิเสียฟอร์ม <laughs> ก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าตัวเองจะเรียนอะไร ในความรู้สึกแบบไม่ชอบอะไรทั้งสิ้น ชอบแบบว่าชอบตามคนอื่นอะไรแบบนี้นะก็เลยไปเลือกเรียนบัญชี พอโตมาจริงๆอ่ะ บัญชีก็สำคัญนะทุกคนพูดถึงนะเห็นไหมเบลขายของอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้แหละว่ากำไรบวกลบคูณหารแล้วเราก็ได้ประมาณนี้เบลไม่ต้องมานั่งแบบว่า คำนวณเลยนะว่าเราต้องได้เท่าไหร่แต่ว่าเบลประมาณการแล้วเบลไม่ขาดทุนแต่ว่าเราก็ได้กำไรนิดๆหน่อยๆเอาไว้แบบให้ลูกถ้ามันได้เยอะได้ขายได้เยอะอะไรเงี้ยเราก็เก็บอะไรแบบนี้ถ้ามันแต่เราขายของอ่ะทุกคนมันไม่ใช่ว่าได้ทุกวันบางวันก็ได้บางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อยก็แล้วแต่เราว่าเราจะปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็เหมือนคนทั่วไปอ่ะเหมือนพี่เตยเหมือนกันบางวันก็ขายได้บางวันก็ขายไม่ได้เบลก็เหมือนกันทุกคนเบลก็ไม่ได้แบบว่าบางวันวันนี้ที่เบลแพ็คของไว้ก็มีประมาณ2กล่อง ประมาณ2กล่องเบลก็จะไปส่งกล่องเดียวเบลก็ส่ง2กล่องเบลก็ส่งแล้วก็ เบลตอนเย็นไปรับลูกใช่ไหมเบลก็จะไป เอามะขามมาด้วยหมดเบลก็ไปเอามาใหม่หมดก็ว่าไปใหม่เบลไม่เอาสต็อกแบบว่าไว้เยอะๆแต่ว่าทางที่เบลจะไปเอาอ่ะมันก็ไม่ได้ไกลมากอะไรทุกคนแล้วเรื่องเรียนบัญชีอะไรเงี้ยเราเข้าใจว่าทำแบบเนี้ยมันก็ได้นะนิดๆหน่อยๆใช่ไหมเราไม่ได้แบบว่าเยอะแล้วก็ไม่แบบไม่ขาดทุนเราแน่นอนเบลก็มองออกนะคะถึงเราจะปิดงบหรือว่าเราจะอะไรอย่างเงี้ยลอกเพื่อนก็จริงแต่ว่าคันเฮามองในการค้าขายเนี่ยเบลก็ว่าก็พอได้อยู่จังซี้นะก็พอได้อยู่แต่ว่าบ่ได้เก่งหลายถามว่าให้ไปแบบว่าบวกลบคูณหารการแข่งขันนี่บ่ได้เป็นแรงกายแรงเชียร์เนี่ยได้อยู่แต่ถ้าจะให้เป็นผู้แข่งขันอีหลีเนี่ยแพ้ตั้งแต่ย่างก้าวเข้าไปพีละ <laughs> อย่ามาเลือกทีมเบลนะบอกเลยว่าแม่ทีมนี่แบบว่าโอ้ย สมองนี่สมองไปแล้วยิ่งถ้าเห็นผู้ชายหล่อแล้วมึงเอ้ย คิดยังบ่ออกเลยป้าจินตนาการข่อยล้ำเลิศขนาดมดแดงไปยังจินตนาการเป็นแม่ทัพเลย <laughs> คิดดูว่าถ้าสมมติว่าบวกลบคูณหารนะรอดไหมไม่รอด <laughs> เบลว่าจะลองทำอยู่ทำข้อไก่อะมันทำไม่เยอะเบลว่าจะเอาไม้ตรงศาลาอันมันมีศาลาสองที่ใช่ไหมอยู่ที่หลังบ้านนะมันจะมีที่เก็บอุปกรณ์เครื่องใช้การช่างของตาอันนั้นจะไม่เอาออกเพราะว่ามันรู้สึกว่าแข็งแรงกว่าฝั่งนู้นแต่ฝั่งนู้นอ่ะเสามันค่อนข้างแน่นเพราะว่าคนที่ทำอ่ะก็เป็นลูกชายของตาเบลเขาเป็นงานสร้างเด้อลูกตาเบลนะคือทุกคนอ่ะเรียนรู้จากพ่อหมดไงทุกคนเราก็ไปเฮ็ดงานกูพักรักจำตรงนี้มาบ้างทำบ้านทำอะไรศาลาก็คือเก่งมากเลยนะทุกคนทำไมทำหน้าอย่างจะเสียนะ แต่ว่าบ้านตรงนั้นน่ะถ้าเรารื้อออกก็ต้องใช้พลังสักหน่อยเบลคิดว่าจะเอาเสาตรงนู้นน่ะมาตั้งให้มันเป็นแบบว่าเล้าไก่แล้วเบลจะล้อมให้ดีๆเลยแบบล้อมข้างบนด้านข้างให้ไก่มันอยู่เฉพาะตรงต้น ล้อมไปถึงนู่นเลยต้นเซียนท้อนู่นเลยให้มันแบบไก่มันไปเดินรอบเฉพาะตรงนู้นเฉพาะฝั่งนู้นอย่างเดียวไม่ให้แบบว่านางเดินไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะไม่เดินอ้อมบ้านค่ะย่างไปเหยียบขี้ไก่ว้ายรับไม่ได้ยิ่งถ้าฝนตกนะแล้วจะมาขี่ไก่อยู่นี่แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราน่ะปล่อยให้เขาเดินรอบบ้านถ้าสมมติว่าไก่เนี่ยมันจะต้องมีแบบว่า snake น่ะมันจะชอบมากินไก่ทุกคนมันก็สิมาหลายแต่ถ้าเขาอยู่ในพื้นที่ของเขา snake เข้ามาไม่ได้กะสิเฮ็ดหยังไก่เฮาบ่ได้แล้วเราก็เลี้ยงหมาด้วยเอาสิสิมาสู้กับหมาฉันบ่ snake กับ snake โลดอี snake ไม่กลัว <laughs> เบลก็วางแผนไว้อยู่นะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยเราเลี้ยงหมามันมีภาระก็จริงแต่ว่ามันก็ปกป้องเราได้ในระดับหนึ่งดูแลเป็นยามตอนกลางค่ำกลางคืนอย่างแมวอย่างหมาตัวอื่นเข้ามาเขาก็จะช่วยเราได้หรืออาจจะเป็นพวกอสรพิษอย่างเงี้ยมันก็เราช่วยเราได้แต่ว่ามันก็กัด คนของเราเหมือนกันมันก็กัดสัตว์เลี้ยงของเราเหมือนกันแต่อย่างน้อยมันก็หูไวตาไวจมูกไวกว่าเราแน่นอนทุกคนเลี้ยงไว้ก็ดีเหมือนกันบ่แม่นว่าบ่ดีเนาะเราก็จะมาปักหลักอยู่ที่นี่ถาวรแล้วเบลอะอยากเลี้ยงมานานแล้วหมาทุกคนเบลชอบเมื่อก่อนอะตาเบลมีหมาชื่อสีนวลกับอีแดงใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเบลคิดว่าถ้าเบลมีเบลจะเลือกเอาสัก2ตัวจะตั้งชื่อว่าอีสีนวลกับไอ้สีพันธุ์เฮ้ยตั้งชื่อแบบเลิศมากเลย <laughs> วันนี้ไปรับเด็กๆนะทุกคนทำสวนทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะขุดได้แป๊บหนึ่งร้อนมากทุกคนค่ะเบลก็เลย ไปนั่งพักเหนื่อยสักนิดนึงทุกคนก็เลยขับรถเอาขนของขึ้นรถแล้วก็ขับรถไปรับอดินกับอนาที่โรงเรียนนะคะรับเด็กๆเสร็จแล้วก็พาเด็กๆไปส่งของที่ไปรษณีย์มีของอยู่2กล่องนะช่วยกันขมักเขม้นอนาบอกว่าจะถือพี่อดินก็จะถือก็เลยให้ถือคนละกล่องเข้าไปส่งของที่ไปรษณีย์วันนี้พี่อดินบอกว่าหนูผมยาวแล้วผมข้างหน้ามันเป็นยาวมากเลยแม่ก็เลยพาน้องอดินมาตัดผมทุกคนค่ะวันนี้เขาไม่เอาทรงนักเรียนนะเขาจะเอาแบบว่าเอาสั้นๆน่ะไม่รู้มันชื่ออะไรเบลก็เลยบอกว่าลองทรงสั้นหรือเปล่าเขาก็เลยว่าใช่เบลก็เลยบอกว่าเอาบอกช่างนะเอาลองทรงสั้นแล้วก็ตัดข้างหน้าให้มันแบบสั้นๆนิดนึงเพราะมันยาวเร็วมากเขาช่างเขาก็ตัดให้เด้อค่ะทุกคนค่ะน้องอดินตัดผมออกมาแล้วไอ้ลูกชายแม่ขึ้นเล่าเถอะวะ <laughs> พาเด็กๆแวะไปที่โรตัสด้วยนะคะน้องอนาอยากกินเห็ดอีกแล้วทุกคนค่ะแม่หนูอยากกินเห็ดหนูอยากกินเห็ดอยากกินเห็ดบ่นตั้งแต่เช้าแล้วนะทุกคนไม่ชอบเห็ดเป็นกระจิตกระใจเบลก็เลยพาเดี๋ยวไป ตอนเย็นเลิกเรียนเดี๋ยวแม่พาแวะไปที่โลตัสไปซื้อเห็ด ก็ได้ทั้งมันฝรั่งทั้งเห็ดทั้งแครอทนะทุกคน ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อให้ไผหรอกเบลก็ซื้อแต่ให้ลูกทุกคน ก็มีแต่ของกินลูกทั้งนั้นเลยของตัวเองแทบจะบ่มีหยังเบลซื้อโออิชิขวดเดียวโออิชิกรีนทีเนี่ยขวดเดียวกินคลายร้อน แต่ของลูกน่ะมีเห็ดมีไก่มีอะไรเยอะแยะมากมาย <laughs> เนาะมนุษย์แม่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน คิดมีลูกก็คิดฮอดลูกไว้ก่อนสิกินหยังก็คิดฮอดลูก นึกถึงยายเบลเนาะทุกคน กินหมากทุเรียน กินทุเรียน กินแอปเปิลกินมะขาม กินแตงโม แกกินได้มาแตงโมมาชิ้นหนึ่ง แกจะแบ่งไปครึ่งหนึ่ง เบลตื่นขึ้นมาเบลได้กิน เออยายเบลเป็นอย่างนี้ทุกคน เบลตื่นขึ้นมาเบลจะ เอ้าอีหลาลุกแล้ว เบลจำได้เลยนะ มันวาร์ปเข้ามาในความรู้สึกนี้ว่า ตื่นแล้ว แม่อันจ่งอันหมากทุเรียนไว้อยู่ในตู้กับข้าวไปเอาไป ยายเบลก็จะพูดอย่างนี้ เราก็ตื่นขึ้นมาสลึมสลือตื่นขึ้นมาก็คือได้กิน ยายเบลอะแบ่งไว้อย่างนี้เสมอ แล้วพอเรามีลูกเนาะ คือนึกถึงทุกคน โอ้ยเนาะ อันคนที่เลี้ยงเรามาเขาก็ฮักเฮา พอเฮามีลูกเนี่ย เราก็รักลูก โอ้ มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้นี่เองเนี่ย พอมาเจอกับแม่อย่างนี้ใช่ไหม แม่เบลอย่างเงี้ย ตอนแรกก็คิดว่าแม่ทิ้งเราไปอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอมาเจอเรื่องความรู้สึกแม่จริงๆนะ ป๊าด แกอดทนมาได้ขนาดนี้ก็สุดแล้วนะ แล้วแกไม่เลือกที่จะทิ้งเรา เลือกที่จะอุ้มเรากลับมาด้วย หลายๆ คนบอกว่าอยากเห็นดอกคุณนายตื่นสายเป็นดอกหรือยัง นี่เลยค่ะ จัดให้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ น้องเป็นดอกสวยงาม ตอนเช้าๆ 6 โมงเช้านางบ่บานค่ะ นางมาบานตอนที่ว่าเบลกลับไปส่งลูกมาแล้ว บานแบบว่ายิ่งเจอแดดตอนกลางวันน่ะ โอ้โห บานสะพรั่งเป็นดอกสีชมพู สวยมากทุกคน ชมพูบานเย็นด้วย ถูกใจเบลมาก ต้นอันเนี้ยมันชื่อต้นอะไรเบลก็ไม่รู้ ตอนแรกมันอยู่ที่ริมประตูใช่ไหม ที่มีทุกคนบอกว่าบอกให้เบลนะยกลงมา เบลก็เลยยกลงมาแล้วก็มารดน้ำ พอรดน้ำนางซื่นขื่นเขียวขจีสวยงามมาก แต่ว่ามองไปมองมาเหมือนงูเลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มาดูข้าวโพดของเรา เห็นพี่ๆ หลายคนบอกว่าอยากเห็นข้าวโพดมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเบลจะแกะให้ดูสักฝักทุกคนว่าด้านในมันจะเป็นยังไง อันดับแรกก็คือเห็นพวกรวมพลังมดมาหากินนั่นข้าวโพดฉันอีกแล้วค่ะ นางก็จะมาหักข้าวโพดแทนฉันหรอกค่ะ <laughs> มาดูแลข้าวโพดแทน <laughs> โอ้ย นอท่านแม่ทัพก็ได้กะโพดกะโพบ่บอกลูกน้องในจักเม็ดว่ามันกินไม่ได้เด้อลูก <laughs> ข้าวโพดด้านในของเรายังไม่แก่พอเก็บนะทุกคน แต่เป็นแบบมินิมอล มินิใจ มินิ มินิเลย <laughs> เล็กมาก ไม่เล็กธรรมดา เล็กสุดๆ ไปเลย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ